สวัสดีครับ World of Speed 9951 ครับมาพบท่านอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะนำภาพการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบรายการ Yamaha Championship 2024 สนามที่ 1 สนามเปิดฤดูกาลนับณสนามพีระสกิจพัทยาในรุ่นของ Yamaha T-Max AB แล้วก็ Yamaha X-Max B เอาเรามาชมใน Yamaha T-Max AB กันก่อนครับโอ้มีสาวๆแม่คุณหมอไปยืนเต็มแท็กเลยเมื่อสักครู่นี้ครับรุ่นนี้ครับมีรถทั้งหมดใน13 คันครับ แล้วก็ในรุ่นของคลาส B นี่มี time ranking นะครับ1นาที26 ครับเรามาดูกันรถทั้ง13 คันนี่ ไปสัญญาณไฟแดงดับขึ้นแล้วครับเปิดเกมขึ้นมาสวยๆครับหมายเลข 39 ครับโอ้โห ณรงค์พิริยบรรหารครับช่างแดงลาดพร้าวขึ้นนำเป็นจ่าฝูงมาตามมาด้วยมดหมายเลข8ธนชัยครับ NB ไซดอนแน่สไลด์ดอนสไลด์ออนสไลด์ออนไม่ใช่สไลด์ออนครับตามมาเป็นอันดับที่2โอ้ยกลุ่มหลังโอ้โห นี่ครับ T-Max เป็นรถยอดนิยมของยามาฮ่าอีกรุ่นหนึ่งครับเขาอยู่เทิร์นหลังเขาขึ้นมายังนำอยู่ครับหมายเลข39ตามมาด้วยหมายเลข8และหมายเลข99ธนภูมินี้มาครับโกดังบาย14บายโอ้โห มากันเป็นฝูงเลยทีเดียว เป็นรถที่ขี่ได้สนุกครับขี่ได้สนุกท่องเที่ยวทางไกลได้สบายสบายครับยอดขายเป็นอันดับหนึ่งเลยครับตัวนี้นี่ใน Yamaha T-Max AB หมอบเข้ามาหมายเลข8เบียดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้โดยมีรถหมายเลขอะไรเอ่ยหมายเลข39ล่วงครับล่วงไหมล่วงยังไม่ล่วงยังไม่ล่วงยังอยู่เหมือนเดิม โอ้โหรอบแรกนี่ครับไม่มีใครยอมใครกันเลยครับแข่งทั้งหมด7รอบสนาม มายังอยู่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 นี่ครับคู่นี้ครับหมายเลข8กับรถหมายเลข39ยาวๆขึ้นมาครับเข้าทางตรงยิงยาวเข้ามา1 2 3 4 5เรียงกันมาเลยครับตอนนี้หมายเลข32อีกคันหนึ่งขยับขึ้นมา32นี่ก็คือเอกพงศ์ศรีศักดิ์สินครับสโบไมออโต้เต่าบินเลสซิ่งนี่โอ้โหตัวแรงตัวเจ็บตัวแรงครับตอนนี้นี่7รอบสนามครับ ข้างหลังนี่หมอบบางคนไม่หมอบหมอบไม่ได้ครับเจ็บหลังครับเสื้อตึงครับหมอบไม่ไหวครับ หมายเลข8ขยับขึ้นมาแล้วตอนนี้ขึ้นนำตามมาด้วยรถหมายเลข39ตกไปอยู่อันดับที่2ครับตอนนี้39นี่คือนรงค์พิริยะบรรหารช่างแดงลาดพร้าวราดมะพร้าวโอ้โห39นี่ก็ช่างแดงลาดพร้าวครับแล้วก็หมายเลข8นี่ NT สไลด์อ่อนแน่สไลด์อ่อนรถสไลด์นี่แม่ เหลียวหลังมองทำไมหาใครเลี้ยวมาหาใครก็ไม่หามครับ แล้วก็ยามาฮ่าเองครับปีนี้ก็วางโปรแกรมไว้เพียง2สนามเท่านั้นครับสนามที่1นี่สนามพีระเศรษฐกิจพัทยาแล้วก็สนามสุดท้ายนู่นครับบุรีรัมย์สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์เดือนพฤศจิกายนครับเป็นสนามปิดฤดูกาล มาดูครับหมายเลข8ขยับขึ้นมาอีกแล้วครับนำขึ้นเป็นจ่าฝูงอย่างเหมือนเดิม ขับสบายสบายเพราะว่าคู่ต่อสู้ของเขาอยู่อันดับที่2ยังห่างอยู่ครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
เมื่อคนกับรถรวมกันเป็นหนึ่ง เทคโนโลยีจะผสานกับจิตวิญญาณ บนเส้นทางสู่ชัยชนะ เร็วดั่งใจพุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one New Yamaha R15
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันโกเบรกปิกคลีนเนอร์สเปรย์ทำความสะอาดคราบฝังลึกอย่างง่ายดาย ครับมาชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับ99 99 ขยับขึ้นมาแล้วตอนนี้38แผ่วลงไปนิดหนึ่งครับมา1กับ2นี่กลุ่มหลังครับนี่ก็ จ่าฝูงอยู่ตรงนี้ครับคันนี้ครับหมายเลข8ครับหมายเลข8ชัยรัตน์ เอามีธงเหลืองขึ้นมาอย่างนี้มี6ขเบนตีลังกาแน่นอนธงเหลืองคู่อย่างนี้นี่ห้ามแซงห้ามแซงโอ้ยตรงโค้งตรงนี้ด้วยโค้ง13นี่เข้า S1 S เข้าโค้ง13นี่ต้องมีเหตุอยู่ครับธงเหลืองขึ้นมาอย่างนี้นี่ห้ามแซงเข้าตรงมาเหลียวหลังมองครับนี่คือผู้นำ นี่คือผู้นำหมายเลข8ชัยรัตน์ครับ ยิงยาวเข้ามาโอ้โหที่2นี่ตอนนี้ที่2กลับมาเป็นหมายเลข39ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมอย่าลืมสับตะไคร้ปิ้งปิ้งปิ้งให้นายงด้วยนะครับขอบพระคุณ World of Speed Channel แล้วก็มาคล้ายกรุ๊ปเฟซบุ๊กแฟนเพจนายงครับ เอาละ99นั่งครับบายสบายครับ99ตอนนี้ยังอยู่อันดับที่3 39ได้อยู่อันดับที่2 39นี่เป็นณรงค์พิริยะบรรหาร99ธนภูมินี่ SBK โกดัง14บายสโบบัน ออโต้เต่าบินเรสทีมโอ้โหทำไมชื่อมันแปลกๆอย่างนี้นี่ ผู้นำเอานี่กลุ่มหลังครับกลุ่มหลังครับยังอยู่กลุ่มหลังนะแต่แม่สือมันเหมือนกันหมดเลยครับตอนนี้นี่ในรุ่นของทีม AB Time Ranking ตอนนี้ครับ ยังครับหมายเลข26หมายเลข26เอายังไงหมายเลข26ยังไงและรอบสุดท้ายด้วยโอ้โหโชว์พาวโชว์พาวปั๊บเข้าไป เรียบร้อยครับอันดับหนึ่งนี่เป็นของชัยรัตน์ประพงภัยประภัยพรอันดับที่2ธนภูมิมินาอันดับที่3ณรงค์พิริยะบรรหาอันดับที่4เป็นของสุรเชษฐ์อมรมงคลและอันดับที่5ต้นแซ่จิ๋วเรียบร้อยครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
ชีวิตมีสีสัน สปอร์ตมันไม่มีจืด New Yamaha Aerox สีสันมันใหม่ที่สุดแห่งสปอร์ต automatic อัจฉริยะ
ใหม่ All New ADV 160 เครื่องยนต์ 157 cc ESP Plus ท้าทายเส้นทางเมืองสไตล์ SUV Bike All New ADV 160
I'ma get it how I wanna get it, you don't get it. I can do anything, I don't got a limit. I'ma make my mind up, I'm committed. It might take some time, might take a minute. I won't give up, I don't give a shit. I do what I want when I wanna do it.
เบรกอย่างมั่นใจใช้ Run Stop รายการ World of Speed นำเสนอโดยคาโปคาแชมพูวิสไฮครอฟแว็กซ์ขจัดทุกคราบบนท้องถนนอย่างง่ายดายพร้อมเคลือบเงา กลับมาตมกันต่อครับท่านผู้ชมครับมาอีกรุ่นหนึ่งครับเมื่อกี้ชม T-Max ไปแล้วมาดู X Max Air X Max B รุ่นนี้มี time ranking เหมือนกันครับแหมมี time ranking กำกับอยู่ห้ามทะลุห้ามทะลวง <laughs> 1 นาที 27นะครับแม่ไม่ได้เลยครับ1 นาทีครับป้าย1 นาทีครับสาวสวยจากยามาฮ่ารถทั้งหมดนี่7คันครับดูสัญญาณไฟแดงดับแดงดับขึ้นมาเปิดเกมขึ้นสวยๆจะเป็นใครจะเป็นใครจะเป็นใครโอ้โห7คันก็สนุกได้ครับตอนนี้ มาเป็นของหมายเลข96ประภัยจันตรีครับ โจซิงโฉเรซซิ่งทีมโอ้โหดีดหนีออกมาจากกลุ่มเลยครับความเร็วความแรงของ X-Max ตัวนี้นี่เล็กลงมาหน่อยครับเมื่อกี้ T-Max โตหน่อยนี่ X-Max เล็กลงมาหน่อยหนึ่ง <laughs> โอ้ยมาดูกลุ่มหลังแล้ว2 3 4 5 6 7นี่มาดูตรงนี้กลุ่มนี้ดีกว่าครับไขว้กันอยู่ครับ หมายเลข23ธนากรทองเชิดประการใบ นี่ไมกิ้งช็อปมาจากเมืองระยองตามมาเป็นอันดับที่2ครับตอนนี้หมายเลข23และ42นี่ณัฐวัฒน์แปลก Hello my friend my friend my friend นี่2 3 4 5เนี่ยน่ากลัว โอ้ยโอ้ยหมายเลข1ครับพิพัฒน์องค์อาจครับ ND Esport Racing Team มาเป็นอันดับที่4ที่5ตอนนี้ไปเป็นของใครหมายเลข18ณัฐทองใบ ณัฐทองใบใช้รถหมายเลขที่18ครับ FL Voy No Carbon Racing Team อุ้ยนักทีมของเขานี่แต่ละทีมละทีมนี่ว้าไม่มีปัญหาก็เอามาดูกันต่อเกมในสนามนี่ไม่มีใครยอมใครเลยครับตอนนี้นี่ แต่ผู้นำโดดหนีออกไปแล้วครับหมายเลข96นี่ไผจิตจันตรีจะหนีไหวไหมหนีไปให้ไกล33ไม่เอา23 23ตกไปอยู่อันดับที่สั่งอยู่ที่2ครับยังไม่ตกอยู่ที่2เหมือนเดิม ทั้งหมอบทั้งหมอบมันหมอบยากครับมันหมอบยากครับรถมันเนี่ยรถต้องนั่งขับมันหมอบไม่ ไอ้ฉันหมอบฉันหมอบหมอบไม่ไหวครับปวดหลังครับโอ้โห แข่งทั้งหมดนี่6รอบสนามครับของสนามพีระสกิจพยายามนี่คือการแข่งขัน Yamaha Championship 2024 สนามเปิดฤดูกาลครับที่สนามพีระสกิจพัทยาอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ให้นายงด้วย World of Speed 9951 Facebook Channel วียง Facebook Fanpage World of Speed Channel และก็มาคลายกลุ่มนะครับขอบพระคุณ มาดูเกมกันก่อนครับตอนนี้ผู้นำยังเป็นจะเป็นของใคร96และ23ครับคู่นี้เริ่มจะสูสี96เริ่มแผ่วมาครับตอนนี้เริ่มแผ่วหนีไม่ออกเหมือนกันครับโอ้ยแม่เมื่อกี้ทำเก่งทำเก่งต้นหัวขบวนทำเก่งครับตอนนี้เริ่มแผ่วลงมา23ไล่เบียดเข้ามา23ไล่เบียดเข้ามาเอาแล้วติดแล้วตอนนี้ <laughs> หนีไม่ออกจริงๆครับ1 2 3คลุกคลิกแล้วคลุกคลิกแล้วครับตอนนี้อันดับที่4อันดับที่4หมายเลข42ครับ ณัฐวัฒน์ปากแดงครับปากแดง วงแปลกไม่ได้ปากแดงวงแปลกครับ <laughs> 1 2 3 4เอาแล้วมีศูนย์มีลุ้นนี่มาแล้วเป็นฝูงเลยครับเอาแล้วกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus
NMAX Max เอาเรื่อง สปอร์ตพรีเมียมเหลี่ยมมุมไหนก็โดน NMAX Max เอาเรื่อง สปอร์ตพรีเมียมเหลี่ยมมุมไหนก็โดนหมดอะ รอต้องจัด NMAX เลยดิ
รายการ World of Speed นำเสนอโดย President Black One SC Waterless Wash and Wax สเปรย์ล้างรถพร้อมเคลือบแห้งเร็ว มาชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับเอา33เบียดเข้ามา96หนีออกไหมออกไหมยังออกไหม แทงซ้ายขึ้นมา เดี๋ยวรอจังหวะอยู่ครับตอนนี้รอจังหวะตรงนี้เลยครับทางตรงจะเช็คบินกับทางตรงตรงนี้เลยครับตีคู่เข้ามา2คู่แล้วด้วยขึ้นไม้33ขึ้นมา33ขึ้นมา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 ได้ไหมยังไม่ยอม <laughs> เอา16ไม่ยอมยังรถมันเหม่อมาอยู่ที่ฝีมือครับตอนนี้นี่96ยังเป็นเจ้าฝูง33อยู่ที่2เหมือนเดิมแล้วก็42อยู่ที่3หมายเลข1พิพัฒน์องค์อาจอยู่ที่4 4คันนี้ได้ไหมได้ไหม33ยังไม่ได้คันอยู่ที่3ครับตอนนี้หมายเลข1เนี่ยอยู่ที่4พิพัฒน์องค์อาจ ได้ไหมยายเบียดเข้าไป33เบียดเข้าไปยังอยู่เหมือนเดิม1 2 3เอ้ยยังทั้งมาเอ้ย69ยังไงขวาอีกทีหนึ่งเอ้ย33คือแทงซ้ายขึ้นมาแทงซ้ายขึ้นมาตอนนี้ครับทางตรงตรงนี้วัดกันทางตรงครับ1 2 3 4จะเป็นของใครยังเหมือนเดิม96 33ซ้ายขึ้นมาซ้ายขึ้นมาแทงซ้ายขึ้นมาขึ้นมาแล้วโอ้โห นี่ครับ33ขึ้นนำมาจากฝูงแล้วตอนนี้หมายเลข96ไพจิตรนี่ตกไปอยู่อันดับที่2ธนกรทองเกิดทองเชิดครับ ขึ้นนำเป็นเจ้าฝูง ยาวๆมาลอยอาเนี่ยยิงยาวเบียดเข้ามาหมอบหน่อยน้องหมอบหน่อยหมอบนั่นแหละโอ้โหสั่งได้เว้ย <laughs> หมอบเข้ามาลอยอายิงยาวหมายเอาคืนครับไพจิตรจันตรีนี่หมายเลข96ต้องเอาคืนโอ้โหชนะตั้งหลายรอบโอ้โหมาแซงในรอบที่4นี่เองครับแข่งทั้งหมดนี่6รอบสนามมาแล้วครับรอบสุดท้ายชูไม้ชูมือโอ้โหยืนเลยสะใจ <laughs> สะใจจริงๆครับสำหรับหมายเลข23ธนากรทองเชิงอันดับที่1ครับแล้วก็ที่2 96ไพจิตรจันตรีอันที่3หมายเลข42ณัฐวัฒน์แปลกวงแปลกแล้วก็อันดับที่4พิพัฒน์องอาจแล้วก็อันดับที่5ณัฐทองใบเรียบร้อยครับนี่คือในรุ่นของ Yamaha X-Max Class B ครับก็ต้องขอขอบคุณครับรถจักรยานยนต์ Yamaha รถจักรยานยนต์ Honda โช้คอัพของคนไทยโช้คอัพ YAS แว็กวันผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่แล้วก็เบรกอย่างมั่นใจใช้ลันสต็อปครับรายการ World of Speed ของเราจะนำภาพมันๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียววันนี้เวลาหมดแล้วครับผมชาลวีเพชรภูมิธรรมนยงคนตัวดำพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ